สวัสด
ดีครับ
ีครับ
พูดดิทำ challenge อะไร
วันนี้ผมจะมาท
นี้ผมจะมาแข่ง
พูดดี
ำ วันนี้ผมจะมา
มาทำ
ทำ challenge ไข่
เล่น
Oh my god!
กิน
ไข่เจียวกันนะครับนี่ครับ
ไข่ นี่ครับไข่เจียว
วันนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะแพ้อีกไหม
อันเน่
ก็มีนมด้วยนะครับ
ตอนคลิปที่สองผมแพ้ไป 2 วันแล้วนะครับ
อดข้าว60 ชั่วโมงแล้ว
ใหญ่เพื่อมากิน
อ่ะกินข้าวหนึ่งสองสาม
ไว้
เริ่ม
เฮ้ย
พ่อมึงอะ
อร่อยอืม
ไม่ต้องมาเสือก
อุบาทแล้วนิสัยก็อุบาทอีก
อ๋อ เอาไว้รุ่นใจเย็น ไอ้เราค่ะโอ้
ก็อุบาทอีก
แล้ว
อันเน่อย่าโดนเยสูใช่ไหมล่ะ
สัตว์นี้
หน้า
เอฟเอเรโอน่าฝากเจอกันใหม่ด้วยนะ
ของพูดอะไร
ผมหมดก่อนนะ
สรุปใครหมดก่อน
หมดก่อนเลยหนู นั่งพักตั้งนานแล้ว ผ่านไป10 ปี ผมกินไม่หมดเลย
ลงก่อน
ได้นะได้นะ
ก่อนดิเย็น
เรื่องอย่างนี้ได้นะ
สัมภาษณ์ ไข่เจียวทำยังไงเดี๋ยวบอกกล้องดิ
ไข่เจียวผมจะสอนนะ
ไข่เจียวก็ ใส่นี่นะใส่ผม ใส่นี่ใส่นี่นะ
อย่าโตอย่า
กับใส่
เกลือหกเกลือหก
กับใส่นี่นะ แล้วก็ใส่นี่นะ
อืม
วันนี้ผมก็มาถ่ายคลิปข้างนอกอีกแล้วนะเพราะยังไม่ได้เปิดแอร์เนี่ยจะเปิดแล้วเนี่ย
โอ้ก็จะเปิดประมาณ6 ทุ่มแค่ไม่ใช่ รอให้ผมรวยก่อนเถอะรอให้ผมมีกล้องใหญ่ก่อนอันนี้ผมแค่ใช้โทรศัพท์เฉยนะ
บายบายนะ
จบ
มานะ
คลิปนี้ทำไง
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ
ตอนนี้ EP ที่
แล้ว EP ที่ 3 EP ที่3
4 ไป EP ที่ 4ไม่ใช่เหรอ
EP ที่3
จบ ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย